สวัสดีครับรายการต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับเสาร์ที่ 16 มกราคม 2564 ครับเสียงดังนิดนึงนะครับอยู่ริมถนนนะครับ ไทยรัฐครับไทยรัฐครับขอบคุณไทยรัฐนะเสาร์ 16 มกราคม 2564 ครับ สแกน มติทีมจัดการวัคซีนไม่ฉีดคนท้อง อายุไม่ถึง18อาจมีผลข้างเคียงมิถุนาเริ่มกลุ่มเสี่ยง13ล้านมหาชัยทะลักอีก195นายกจุดประกายความหมายคนไทยโพสต์เฟซบุ๊กพร้อมฉีดวัคซีน ให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยง3ล้านคน ในเดือนมิถุนายนเล็งซื้อจากต่างประเทศหลายเจ้าอนุทินนำคณะ กรรมการบริหารวัคซีนเข้าพบนายกวางเป้าหมายเรื่องวัคซีนฮะ บ่อนอีกแล้ว พอทลายบ่อนเจ๊นาง ที่ย่านบางบัวทองครับ ผู้ต้องหา41คนครับ ทำเอา5เสือท้องที่ถูกย้ายราชการนะครับ อันนี้ด่านโควิดนะครับ ขาเข้าถนนเพชรเกษม อำเภอตำบลท่าตำหนัก นครชัยศรีนะครับนครปฐม ป้องกันโควิดได้เลิก25ชงยติ ซักฟอกนะครับช้างเหยียบ วิศวกรอายุ80นะครับที่เขาใหญ่ครับนี่ฮะช้างตกมันกระทืบ2ราย น้องตันคนสวย ว่าไงจ๊ะ ตันจิตดากร เป็นกรรมาธิการตำรวจนะครับกับพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตรา ผู้บัญชาการนครบาลนะสอบถามความคืบหน้าเคนมผงนะฮะ เคนมผง หน้าในหน้า2ครับ แข่งขันโจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐ กล่าวข้อคิดเห็นเกี่ยวกับวิกฤตด้านสาธารณสุขและเศรษฐกิจที่โรงละครเดอะควีน เมือง เวลลิงตันรัฐเดลาแวร์ครับเสนอแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ 1.9 ล้านล้านดอลลาร์ช่วยประชาชนครับ เกาหลีเหนือยังแสดงแสนยานุภาพทางทหารนะฮะ <laughs> อันนี้ชอบข่าวนี้มาก ปอกคออัจฉริยะนะครับ เป็นสตาร์ทอัพของเกาหลีใต้นะครับ ก็สุนชื่อเพชรมัล ใช้ปัญญาประดิษฐ์ตรวจลม ตรวจอารมณ์จากเสียงเห่านะครับ จะทำให้ เจ้าของเนี่ยมีแอปพลิเคชัน หมาก็ จะรู้ว่ามีความสุขผ่อนคลายวิตกกังวลหรือเปล่านะครับ โดยใช้ตัวอย่างสุนัขกว่า10,000ตัว50สายพันธุ์ ผ่านการทดสอบแม่นยำบอกอารมณ์ถึงสุนัขถึง 90% ครับ โอ้โหสุดยอดมาก ที่แม่ลูกจันทร์เขียนถึงวัคซีนนะเขียนถึงวัคซีนแล้วก็เชื่อมโยงกับรัฐบาลกลางรัฐบาล และเทศบาลท้องถิ่น 2,400 แห่งนะครับ เดิมพันสูงกว่า โซลาร์เซลล์รุ่นมหัศจรรย์นี่ฮะ โซลาร์เซลล์รุ่นมหัศจรรย์กรมน.ยืนตรงนี้นะครับโซลาร์เซลล์รุ่นมหัศจรรย์ ที่นี่ ราคาแพงเพราะนี่ ที่นี่ราคาแพงเพราะเด็กถามทำไม45 ล้านทำไมราคาแพงนะฮะ ติดตั้งในหมู่บ้านหนูทำไมมองไม่เห็น
ข้าวไม่เอานะครับ
อมก๋อย อมก๋อยโซลาร์เซลล์ที่พิมพ์ริพายไปติด แล้วก็
ตัวไปเลยเนาะ
ที่นี่ราคาแพงเพราะมันล่องหนได้ครับแล้วก็ สว่างโล่ไปทั้งประเทศ อมก๋อยไม่อมงบ
ไม่เคยตก
ที่เป็นปรากฏการณ์จากพิมพ์รีพายเลยนะครับ
ไม่เคยตกเลยครับ
ก็ยังไม่เห็นออกมาชี้แจงอะไรนะกรมน.
ตั้งแต่ขายมาไม่เคยตกไก่เลย
ยังรอฟังอยู่ครับ สว่างโล่ไปทั้งประเทศเลย แล้วก็ตามไปด้วยของ ปลูกป่าบิ๊กป้อมกับชอนนะฮะ23 ล้านเหลือแต่ตอไม้ตอนนี้ เดิมพันครั้งนี้สูงกว่าครั้งไหนถ้าฉลองมหาชัย
ที่เขาตกไก่นะบางร้านน่ะตกอยากให้มันอยากให้มันได้เยอะไง
ระบาดรอบแรก ระบาดรอบใหม่ครับ
เราไม่ค่อยตบเลยขายมาเนี่ย
ทำไมคนไทยชอบเล่นการพนัน
จับให้แบบเห็นๆเลย
เล่นทั้งโลกอะครับ ลาสเวกัส
เอาไก่100 50 บาท
มาเก๊า ทุกที่ เล่นหุ้นนะเล่นหุ้นกับเล่น
จับให้อย่างนี้เลยเห็นๆเลย
พนันก็คล้ายๆกันแหละ แต่คนเล่นพนันนี้ก็จะเป็นตลาดล่างหน่อยครับ <laughs> คนไม่ค่อยชื่นชมแต่จริงมันพอเหมือนมันคล้ายๆกันแหละครับ เป็นการเก็งกำไรเหมือนกัน After Shock จากโซลาร์เซลล์นี่ครับนี่ฮะ จากพิมพ์รีพายเหมือนกัน
เอาว่าอย่าตกไก่นู้นนะประมาณไม่เคยตกเลย
นี่ ได้เลิก25นะครับได้เลิก25มกรา ฝ่ายค้านถก ซักฟอกรัฐบาลสอยศิระ ชงด่วนชวนตั้งแท่นส่ง ศาลรัฐธรรมนูญยื่นยติ25มกราขย่มรายบุคคลกลางกุมภา ดักคออย่าเล่นแง่ เตะถ่วงยติด่วน ในหน้า7ดร.อเนกไปทำอะไรอ่ะ ศูนย์เทคโนโลยี ศูนย์เทคโนโลยี หนุนกิจกรรมลดทางป่วยเยียวยาจิตใจ โอ้มีตังปุ๊บเยียวยาจิตใจได้ดีขึ้นเลยครับ โทษฮะ สวทช.ส่งมอบ4นวัตกรรมสู้โควิด ดูตรงนี้ด้านต่อดีกว่าได้เลิก25ซักฟอกรัฐบาล วันนอค้าน คาดโซยรัฐบาล 17 ถึง 27 กุมภาพันธ์พรรคร่วมอย่างกับข้อมูลรั่วไหลล็อกเป้าเบื้องต้นนายก4รัฐมนตรีเผ่าภูมิ โรจนสกุลรองเลขาเพื่อไทย แนะจ้างงานต่อเนื่อง6 เดือนนะครับเจ๊หน่อยยืนยันตรงข้ามเผด็จการ ไพบูลย์นิติตะวันร่างขวางทุกทางแก้มาตรา112ครับกรมน.แจงโซลาร์เซลล์หันงบแล้ว ยังมีส่วนควบเยอะกว่าพิมพ์ลี่พาย ไหนแจ้งว่าไง จึงขอสนับสนุนเพื่อส่งเสริมการลดพลังงาน บอกจากเดิม45ล้านปรับลงเหลือแล้ว เหลือ จากเดิม54ล้านปรับลงเหลือ45ล้าน ยังมีส่วนควบเยอะกว่าพิมพ์ลี่พายครับ โอเค จริงๆได้ให้เอกชนเข้าไปตรวจนะ แต่ลุงวิทย์ชี้วัคซีน โควิดหาเสียงได้ อันนี้น่าเศรษฐกิจไทยรัฐนะครับ ทุบ GDP เบาสุด 1% แรงสุด 4% คนละครึ่งใจ 1.35 ล้านสิทธิ์ ขยายสุวรรณภูมิสุดลิ่ม ท็อปฉลอง 25 ปีนะครับ ทลายบ่อนทลายบ่อน จริงๆอ่ะ ถ้ามวยถ่ายทอดสดนี่เขาจะเล่นกันทั้งประเทศนะครับ <laughs> ทุกตู้ทุกถนนทุกหัวระแหงของประเทศไทย ตำรวจทหารเล่นกันหมดไม่ต้องห่วง มติทีม ป่วยรายใหม่188 รายยอดสัปดาห์ลดลง ป่าป่วยร้อยมาจากต่างประเทศ81คัดกรอง3ชั้นประชาชนมั่นใจได้ เผยเหตุกทมคนติดเชื้อ ยังโซนแดงคนเยอะ10 เท่าแต่ป่วยน้อยสาธารณสุขตรวจเชิงลึกให้มากที่สุดนะครับหมอหนูแอนอกวัคซีนคนแรก ตั้งคณะอนุกรรมการจัดการไม่ฉีดให้เด็ก5 ขวบ และคนท้องนะครับต่ำกว่า5 ขวบและคนท้อง เผย ผลข้างเคียงการฉีดบิ๊กตู่เล็งซื้อวัคซีนอีกหลายเจ้าย้ำต้องปลอดภัยทุกขั้นตอนไม่ ยืนยันโบท็อกไม่ยืนยันโบท็อกห้ามฉีดโพสต์เฟซบุ๊ก เริ่มฉีด มิถุนา คนไทยกลับจากเมียวดีอีกชุดหนึ่งสมุทรสาครอีก195กทมพบหมอติดเชื้อ2กลุ่มผู้ติดเชื้อโยง ทลายแหล่งบันเทิงครับ อันนี้ด้านหลัง ช้างตกมันได้เลิกแผนไม่รับรองนายกอบจ44จังหวัดโอ้โห มติทีมนะครับช่วยเหลือผู้ค้าตลาดกทม10แห่งขอรัฐบาลปรับโควิดให้อยู่2เดือนกทมตั้งสนาม509เตียง แล้วก็สถานการณ์โควิดทั่วโลกยังวิกฤตนะครับ หนูไม่เกี่ยวสุทธิดาเกษมสันต์นุยานักร้องชื่ออดีตนักร้องชื่อดังให้เข้าปากคำให้เช่าบ้านย่านลาดพร้าวมีผู้นำไปเป็นโรงงานย้อมสีถุงมือยางนะครับ โอเค อันนี้หน้ากีฬาน้องนก ตกรอบแล้วรัชนกอินทนนท์ นักตบ ลูกขนไก่มือหนึ่งนะครับพลาดท่าให้อันไซยองมือรองกว่า0-2จบแค่รอบ8แบดมินตันโยเน็กไทยแลนด์ครับ แบ่งแต้มเป็นใหญ่อาร์เซนอล เสมอกับคริสตัลพาเลซ ในหน้าหลังนี่ผมสนใจหน้าหลังนี่ครับ หน้าหลังที่เรื่องของฉีดวัคซีนนะครับในรายการมาดูที่ไหนฉีดกันบ้างนะ ไทยรัฐนะครับเดือดร้อนกันทั่วโลกโควิด ระลอกใหม่ อันนี้จุดกำเนิดโควิดนะครับอู่ฮั่นหูเป่ยแหล่งระบาด โควิดใหญ่ ก่อนลามไป ทั่วโลกนะครับมีผู้ป่วยกว่า90ล้านคนเสียชีวิตกว่า2ล้าน ล่าสุดเจ้าหน้าที่องค์การอนามัยโลกเดินเข้าไปสอบสวนสาเหตุแล้วนี่ฮะ ปิดเงียบนี่ที่เอเธนที่กรีซนะครับล็อกดาวน์ครั้งที่2ตักเตือนยามค่ำในกรุงลอนดอนเงียบเชียบไม่มีคนสัญจรนะครับตามทางมีประกาศปิดสวมหน้ากากอนามัยนะครับ เงียบเหงาที่นิวยอร์กนะครับเหมือนกัน ล็อกดาวน์โปรตุเกสนะครับที่ลิสบอนก็เงียบเหงาเหมือนกัน เคอร์ฟิวที่สตราสบูร์กตะวันออกของฝรั่งเศสนะครับเคอร์ฟิว 18 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาเพื่อหยุดยั้งการแพร่เชื้อมีผลบังคับทั่วประเทศนะครับ ขวางถนนผู้ประกอบการร้านอาหารนำโต๊ะ เก้าอี้ไปขวางถนนที่ โคลัมเบียเพื่อไม่พอใจคำสั่งปิดร้านตามมาตรการป้องกันโควิดของรัฐบาลครับ อันนี้ที่เกาหลีใต้นะครับประท้วงผู้ประกอบการสมาชิกบิลเลียดสวมชุดผ้าดิบที่ศพ ถือป้ายประท้วงให้ยกเลิกคำสั่งปิดบริการแต่ ทางการยังยืนยันคำสั่งนะครับ อันนี้รอวัคซีนที่ไหนเอ่ย ที่ประชาชนไปรอฉีดวัคซีนที่ศูนย์ประชุมแคชแมนเซ็นเตอร์ ลาสเวกัสเนวาดาตรวจประชาชนวันแรกวันละ 2,000 คนครับ โอ้โหที่เม็กซิโกฉีดแล้วครับ ฉีดการวัคซีนเจ้าที่สาธารณสุข ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเจ้าที่พยาบาลโรงพยาบาลเด็กที่เมืองซิลแดดฮัวเรสเม็กซิโก อันนี้ขยายล็อกดาวน์นะครับ แฟรงก์เฟิร์ต ย่านธุรกิจสำคัญใกล้อาคารสำนักงานใหญ่ธนาคารกลางยุโรปเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมันเงียบเหงา อาคารปิดทำการถนนโล่งไม่มียวดยานเนื่องจากประกาศล็อกดาวน์ และลอกใหม่ล่าสุดส่งสัญญาณอาจจะต้องขยายล็อกดาวน์ไปถึงสิ้นมกรานะครับ บาหลีฉีดทางการอินโดนีเซีย จัดฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้เจ้าหน้าที่นะครับสู้โรคโควิดที่บาหลีอินโดนะครับอันนี้เข็มที่2ที่ชิลีนะครับ โอ้หลายประเทศฉีดกันไปแล้วนะกรุงซัน เตียโกชิลีนะครับฉีดแล้ว ฉีดเจ้าหน้าที่อันนี้ก็ที่ลาสเวกัสนะครับ รัฐเนวาดาอันนี้ฉีดแล้ว ชาวอเมริกันที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้ว ที่รัฐแคลิฟอร์เนียขอบคุณเจ้าหน้าที่ฮะ ไม่น่าเชื่อนะอินโดฉีดแล้ว ชิลีนี่ก็ฉีด เม็กซิโกนี่ก็ฉีดแล้ว และประเทศเรา ยังไม่มีใครฉีดเลยแม้แต่คนเดียว ขอบคุณไทยรัฐนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ